สวัสดีครับ ผมวชิระเทคโนโลยีนะครับ วันนี้จะพามาดูงานติดตั้งประตูรีโมทไฟฟ้านะครับ เอ่องานสถานที่เนี่ยอยู่ที่สามเรือนนะครับ อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับอยู่แถวโรงพยาบาลศรีสำโรงนี่ครับอยู่ใกล้ทีมงานผมนี่แหละ อ่างานติดตั้งก็เป็นแบบนี้ครับ จะทำดูหน้างานนะครับ เราเริ่มงานกันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสิบโมงนะครับ มาถึงก็ประมาณสามโมงสิบห้าแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้มาลงไลฟ์ให้ดูนะครับ โอเคทำดูหน้างานครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ราคาไม่แพงครับบอกราคาเลยครับหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท พร้อมติดตั้งบอกราคาเลยแต่มาดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบปิดออกไปแล้วครับไลฟ์ ชอบก็ดูต่อไปนะครับแต่พามาดูตัวมอเตอร์ก่อน อ่า ตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาครอบน็อต ข้างๆนะครับสองข้างส่งมาให้ อ่าเวลายึดน็อตปุ๊บก็ปิดนี้เลย อันนี้เป็น แกนนะครับ แกนมอเตอร์แข็งแรงนะครับ เป็น BSM นะครับ ขนาด หนึ่งพัน กิโลนะครับ ดูข้างในบ้าง เปิดมานะครับ มีฝาครอบนะครับ กันแมลงอย่างดีนะครับ มีตัวปรับหน่วง slow นะครับ ก่อนปิดเปิดประตูนะครับ มันจะช้าลงไปนิดนึง พอเปิดมันก็ช้านิดนึง พอเปิดได้สักระยะนึงก็มันก็จะ มันก็จะไว พอมันพอจะปิดปุ๊บมันก็จะช้าเขาเรียกว่าบอด slow นะครับ ตัวนี้นะครับ แถมให้เลยครับ อ่าดูรูปลักษณ์ครับ สวยงามครับ ประมาณนี้ครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ บอกราคาไปเลยครับ อ่า มาดูงานติดตั้งบ้าง งานติดตั้งนะครับ ก็เป็นประตูแบบโครงเหล็กนะครับ หนักอยู่นะครับ ลูกล้อสี่นิ้ว เอ้ยสามนิ้วดิ ล้อสามนิ้วนะครับ ผมติดมาตรงนี้ ประตูเป็นเหล็กนะครับ เหล็กผสมไม้ฝาเชื้อรา ยาวประมาณห้าถึงหกเมตรอะ อ่า ประมาณนี้ครับ ส่วนงานไฟฟ้า เดี๋ยวพูดตอนจบทีเดียว โอเคนะครับ มีเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะ ตัวเนี้ย เนี่ย ช่างบอยกำลัง ตัดแต่งอยู่ ประมาณนี้ครับ ทีมงานก็มีอยู่สามท่าน ช่างไฟ ช่างปูน ช่างเชื่อม ผม ช่างดู ดูอย่างเดียวกว่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันไม่ไหวไม่ต้องกางเต็นท์คนถามว่าไม่กางเต็นท์อากาศ สี่สิบสาม องศาเมื่อวานวันที่ ยี่สิบ วันที่ไหนวะเมื่อวานแล้วยี่สิบห้าป่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เอ้ย ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ต้องเอาเต็นท์มากางไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ เช้าสีสำโรง ตอนนี้เวลากี่โมงไอ้บิว ไปเลยพี่ ฮะ ไปเลยครับ บ่ายสอง บ่ายโมงสี่ห้า บ่ายโมงสี่ห้าแล้วครับโอ้โหสี่สิบ สามองศา กับงานติดตั้งประตู ประตู ไม่พูดผิดแล้ว ก็ได้ไปให้ดูหน้างานครับ งานท่อผมเสร็จแล้ว ฝั่งท่อนะครับฝั่งท่อ นะฝั่งท่อไปในปูนนะ ดีอะเขามี มีท่อไว้ผมแล้วเนี่ยเขาวางแผนมาแต่แรกแล้วไง ผมก็เลยสบายไม่ต้องแยกไม่ต้องฉาบนะครับ เลยใช้ท่อนี่แหละเก่านี่แหละ มาฝั่งนี้ครับอ่า มาฝั่งนี้ครับอ้าว โอเคครับอากาศร้อนมาก เดี๋ยวจะ มาบอกเป็นช่วงๆว่าถึงไหนแล้วนะครับ ดูกันติดตามกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งตัดออกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วนะครับสี่โมงเย็นแล้วนะครับ งานไฟได้แล้วงาน ให้ดูข้างหน้า ฟันเฟืองได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือ ก็เหลืองาน เชื่อมมาข้างหลังหน่อยนึงก็คือว่าปกติอะ จะไว้ฝั่งนี้ แต่ทีเนี้ยกลัวประตูปิดเข้าไม่ได้ เลยหันมาทางขวานิดนึง พอมาที่ถึงที่ถึงมาที่นิดนึงปุ๊บทีเนี้ยประตูอะ มันจะต้องต่อขาเพิ่ม อ่า งงปะงงปะ งงปะ อ่าเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายอ่าบางคนงงอยู่เอ๊ะทำไมต้องต่อขาด้านท้ายด้วย ทีนี้น่าจะพอนะเนี่ยประตูปิดเกือบสุดแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนท้ายนะครับ ห้าโมงครึ่งแล้วครับ กำลังเก็บงานปูนละ งานปูน งานปูน หาดูใกล้ เอา เก็บงานปูนเดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดอีกทีนึง ครับก็เดินอยู่เดินอยู่
ถ้ามันเปิดอยู่ได้
อ่า
อ่านี้ได้เพราะมันเหมือนคนเดินผ่านใช่ไหม
ได้ ครับ
แต่ถ้ามันกำลัง ปิดเนี่ยถ้ากำลังเปิดแล้วเราจะปิดเนี่ยม่านเปิดไม่ได้นะเลื่อนก็ไม่ได้
อืม
ต้องหยุดก่อน ต้องหยุดก่อนแล้วถึงจะ
ปิดก่อน อ่าลองดูลองดูใหม่ครับ
ได้ แต่ถ้าเปิดอะปิดอะ อ่า
ถ้าเกิดปิด
มันจะมันเป็นถ้ามันกำลังปิด
ถ้าเกิดปิดอยู่เนี่ย
อ่าเราอยากเปิดทันทีได้
อ๋อได้
เพราะเหมือนเซ็นเซอร์มันเนี่ยปุ๊บเปิดมันจะได้
ลองดูนะครับ อ่า
ได้แต่ถ้ามันกำลังไปทางนู้นอ่ะเราจะมาปิดเลยแต่ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อมันจะสั่งเปิดทีเดียวมันสั่งให้แตะ
อ่า
limit ก่อน อืม
มันต้องกดหยุดแล้วถึงจะมาปิดเองไม่ได้
อืมโอเคครับ ก็เหมือนมันบังคับให้ถอยหลังอย่างเดียว
อ่าบังคับให้ถอยหลังจนชน limit อะ
ใช่ครับ
แต่เนี้ยไอเนี้ยปิดได้เพราะว่าเหมือนกับ มีคนเดินผ่านนั่นเอง
ใช่ครับครับ
ผมห่วงเรื่องเดียวนั่นแหละที่มันหมิ่นไปนิดนึงเลย
ใช่ครับ ครับขอปิดทีนึงครับ เอาครับเปิดเลยครับ ขออีกรอบครับขออีกรอบครับครับ
ครับ ต่อไปผมจะเข้าไปใกล้ๆกับ ตัวประตูนะครับ ประตูเนี่ยมีระบบการหนีบนะครับ ถ้าเกิดจังหวะเนี้ยผมเดินผ่านประตูปุ๊บเนี่ย พอผมเดินถึงตรงกลางประตูปุ๊บประตูก็จะสั่งถอยหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ซ้ายมือเห็นไหมครับ ซ้ายมือของจอครับ นั่นแหละคือตัวกันหนีบจะมีสองข้างเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวจะพามาดูระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเนี่ย เห็นจากเสาไฟฟ้านะครับ ผมจะต่อเมนจากเสาไฟฟ้าเลยนะครับ ต่อสายไฟจากนี่เลยบนเสาไฟฟ้าเลยหลังมิเตอร์เลยนะครับ เดินสายเนี่ยลัดมากับ ของทางการไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็เดินมานี่ มาเข้าท่อ เดี๋ยวกันชัดๆครับงานผม ครับ เดินท่อเข้ามานะครับ แล้วก็โค้ง มา มาเข้าตู้นะครับ สายไฟเนี่ยผมใช้สาย วี ซี ที เลยนะครับ อ่า ระดับหนึ่งนะ วี ซี ที ใช้ได้นะครับ ออกไปก็เป็น วี ซี ที สองจุดห้า นะครับ มีตู้มีเบเกอร์ครับเป็นเบเกอร์ Panasonic นะครับ ของพานานะครับ ใช้แค่สิบห้าแอมป์พอ ปิดตู้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมก็เดินท่อ เดินเดินท่อมานี่นะครับ เดินท่อไปเลยนะครับ อ่าถึงนี้นะครับ อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า นี่เลยชุดนี้นะครับ เราต้องต่อขาหน่อยนึงนะครับเพื่อเพื่อว่าประตูประตูเนี่ยได้ปิดสนิท เห็นไหมครับ อ่านะผมก็แบบนี้เก็บสีเก็บสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่าที่บอกว่าทำไมจะต้องต่อช่วงนี้ครับนี่เลยครับ เพราะว่าแท่นมอเตอร์เราอยู่ด้านหลัง โอเคครับขอ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ